วันนี้ได้มีคณะศรัทธาญาติโยม น้อมนำมาถวายซึ่งภัตตาหารและสังฆทานทั้งปวงโดยมีรายนามพอสังเขปดังนี้ นางสาวธนกรสิทธิเจริญนางสาวสุมิตาเต้าเตียง นางวรัยพร นาคมนและครอบครัว นางศิรินทรา นายกัมปนาทนายธนานนท์ นายธีรวุฒิ ครอบครัวสุธีรานันท์ นางสาวสุนิสา อินทศร นางสาว พัฒนรินทร์ศรีอุดม กรุงเทพมหานคร นางซิ่วมุยซิ่ว ซิ่วหมุย แซ่ตัน และครอบครัว นางพุทธดีจันมีและครอบครัวนางชนิสรา อังสุภานิชและครอบครัว นายธีรธรสุธีรนันท์และครอบครัว ร้อยตรีปัญญาธนัญชัยนางแสงดาวธนัญชัย ด็อกเตอร์ธีรนันท์ธนัญชัย จากเชียงราย โยมสนิทขุนไกรนางสาวจิรัชยานางสาวพิมพัทราพงษ์นภารักษ์ นายสุจิตขุนไกล คณะศรัทธา ห้าร้อยบาท ผู้ไม่ประสงค์ออกนาม อีกลายที่หนึ่งลายที่สองลายที่สามและลายที่สี่ โยมปุริม โยมนิดสอนเด็กหญิงวรินรดาเจริญจิตติชัย ญาติธรรมอุตรดิตถ์ นางสาววรณัฐฐากูลจงลักษณ์ แม่อาย โยมสรวิทย์โยมหทัยรัตน์ และครอบครัวปัญจมณีโชติ จากกรุงเทพมหานคร ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา หนึ่งหมื่นบาท คุณชาญคุณดอกไม้เพราะยิ่งพร้อมครอบครัว นางสาวณชาวดีปัทมปานีสกุล ทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดสี่เมษายน สองพัน บาทและ ถวาย เครื่องบริโภคอุปโภคเป็นยาสีฟันนะ แปดสิบหลอด วางไว้ที่โรงครัวให้นะ ถวายพระชี พิจารณาช่วงบิณฑบาต ผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีก สองราย โยมสนมโยมทัศนี นายนนท์นางสาวนันทินีนางสาวเวทกานางสาวยาดา อุปทะและนางสาวสุวิมลจันม่วง จากบางบอนสมุทรสาคร เจ้าหน้าที่พนักงานบริษัท เอส อาร์ สแตนเลส ทั้งปวง นายฟิลิป กาเวียเซล นายวสันต์นางสาวจุฑามาศคงวัง เด็กชายอาคิลาเด็กหญิงลินลดา คงวัง อุทิศบุญให้นางไพบูลย์ กาเวียเซลและญาติ ทำบุญออนไลน์ นางสาวพิญญดาตอนบุตร หนึ่งพัน บาท นางสาวกาญจนาบุตรีเคนหนึ่งร้อยบาท แม่ชีสวรักษ์ปอพนิชกร และญาติธรรม หนึ่งหมื่นสี่พัน สี่สิบสี่ บาท ตลอดถึงทุกผู้ทุกคน ที่ไม่ได้เอ่ยเอารายไม้เอาชื่อมาได้ครบณที่นี้ก็ดี อยู่ที่บ้านเรือนก็ดี การกระทำเช่นนี้ย่อมเป็นที่สรรเสริญแก่เทพเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ขอหมู่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายโปรดรับรู้ถึงการสะสมบุญกุศลของบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ ในส่วนของบุญกุศลอีกส่วนหนึ่งนั้นขออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรบุพการีผู้มีพระคุณในทุกภพทุกชาติอีกทั้งสัมภเวสีผีไม่มีญาติ ล่องลอยไปมาในอากาศจงมีสิทธิ์มีส่วนได้ในกุศลผลบุญที่มนุษย์ทั้งหลายได้กระทำให้ในเช้านี้โดยทั่วทั่วกันอันดังภาษาบาลีมีว่า ยะถาวารีวหาปุลาปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติลโส ยะถา สัพพิติโย วิวาชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัต
วันตราย สุขีติคายุโกภวะภิวาท
นาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ
ัน
ติอายุวันโนสุขัง
ภาลัง
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพ
พสังฆานุภา นาพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆ
รัตนังตินังรัตนานังอานุภาเวนะจตุรา
สี
ติสหัสธรรมขันธานุภาเว
นะปิตกา
ตยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพ
เพ
เตโลคาสัพเพเตพยาสัพเพเต
อัน
ตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวา
สัพเพ
เพเตทุนนิมิตตาสัพเพ
เต
อวมังคลาวินาศสันตุอายุวัฏ
โกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏ
ทโกพลวัฏโกวันนวัฏโกสุขวัฏโกโห
ตุสัพ
พทาทุก
ขโล
ขพยาเวลาโสกาสัตตุจุปัฏฐวา
เนกาอันตรายา
ปิวินาศสันตุจเตชะสาชยสิทธิธนังลา
พังโสที
ภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน
จะโภ
คังวุฒิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิท
ธิภวันตุเต
ต่อไปอุทิศบุญให้ผู้ตายผู้วายชนทั่วไป อัทาสิเมอากาสิเมยาติมิตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัชชาปุเพกตมนุส
สรังในรุนังวาโสโกวายาวัน
ยาปริเทวนานตังเปตานมัทธายะเอวังติ ติยาตโยอายัญจะโคทัก
ขินา
ทินนาสังคัมหิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายา
สถาน
นโสอุปกัปปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัส
สิเปตานะภูชาจักตาหุลาราภรัญจะ
ภิกขุนมนุปทินนังตุมเพหิปุญญังปสุตังอนัปปกันติภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา
สัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุภวตุสัพพมังคารังรักตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุ
ภาเวนัสทธาโสถี
ภวันตุเต ต่อไปพิจารณาอาหาร ก่อนที่จะนำไปขบฉันเพื่อไม่ให้เป็นโทษ หันธรรมยังปิณฑปาตังปัจเวคขณปะทังพนามาเส ปาติสังคายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เนวะทวายะนมัทธายะนมันตนายะนวิภูสนายะ
ยาวาเทวาอิมัสสกายาสติติยายาปนายวิหิงสุปรัต พรหมจริยานุกหายาอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินาวันจะเวทนังนาอุปาเทสานิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
ให้ระลึกนึกถึงบุญคุณ ของอาหาร คือซากพืชและซากสัตว์ทั้งหลาย ถ้าจะคิดว่าพืชมันไม่ได้มีชีวิตจิตใจ มันจะรู้บาปบุญได้อย่างไร ไปขอบคุณมัน ก็ไม่เกิดประโยชน์ ในกรณีนี้นี่ ไม่ได้ต้องการให้วิญญาณพืช มันรับส่วนบุญนะ แต่ต้องการให้วิญญาณของคนที่จะกินมันนั่นต่างหาก ให้นึกถึงคุณหรือว่า ประโยชน์ ที่ทำให้เรานี่ มีชีวิตอยู่ได้ มีเรี่ยวแรงอยู่ได้ ที่จะทำสารพัดชนิด ทั้งบุญทั้งบาป ผู้อยู่เบื้องหลังก็คือซากพืชซากสัตว์เหล่านี้แหละ มันให้เรากินโดยมันไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนเลยอะ เพราะมันไม่รู้เรื่อง แต่เราผู้กินเนี่ยรู้เรื่องทุกประการ กินโดยไม่เคยนึกถึงบุญคุณของสิ่งที่กินไปเลย กินไปด้วยความด้อยค่าด้อยราคาด้วยซ้ำฉันจะเคี้ยวแกฉันจะกัดแก ฉันจะคายจะถมแกทิ้งกันนะ เนี่ย เนี่ย ในขณะที่กินจิตใจมันไม่รู้ละ ถ้ามันไม่ได้นึกถึงบุญคุณนี่เขาเรียกว่าตะกะตะกาม ใส่ปากได้ สักแต่ว่าเคี้ยวกระเด็นกระดอนไป พูดไปหัวเราะไปหกไปเลอะไปเนี่ย จิตชนิดนี้นี่ ยังไม่ใกล้ต่อการที่ว่าจะเป็นอรหันต์นะ จะเรียกว่าผู้ไกลจากกิเลสนี่โอ้ไม่ไกลฮะ เกือกกวบอยู่กับกิเลสเลยในกิริยาอาการทั้งหลายที่กระทำแม้กินดูสิ นะถ้าจะชี้ให้ดูนะเทวดา ดูสิ กินอย่างนี้หรือ คือผู้รู้ คือผู้ฝึกตนเสร็จแล้วอ่ะ ไม่ใช่ฮะ นี่หรือคือพูดทรมานตนได้ผลแล้วอ่ะ การฝึกนั่นแหละคือการทรมานตน กินไป พูดไป ร้องเพลงไปเต้นไปลำไปก็ได้ อ่า กินไป คิดอื่นๆไป ก็ไม่มีใครว่า ไอ้สิ่งที่ไม่มีใครว่านี่แหละ มันทำไปโดยไม่เกรงใจฟ้าดินนี่แหละ มันชื่อว่าบาป มันชื่อว่าผิดนั่นเองบาปแปลว่าผิดแปลว่าชั่ว มันไม่ได้ประโยชน์จากการกินเลยไง กลับเป็นโทษ โทษเพราะอะไรจิตฟุ้งซ่าน ขาดสติไม่อยู่กับปัจจุบัน นั่นแหละ ผิดคือตรงนั้นมันไม่ได้ผิดอย่าไปเล็งที่ว่าผิดแล้วคือจะต้อง ติดคุกติดตารางอย่างเดียว ถ้าถ้าผิดแล้วติดคุกติดตารางถึงจะไม่ทำ แต่ถ้าว่าผิดแต่ไม่ได้ติดคุกติดตาราง ติดติดตารางอะไรฉันก็จะทำ เนี่ย นี่แหละ เป็นหลุมที่เอาไว้ล่อคนให้ตกนรกล่ะ ความผิดที่ว่าทำไปแล้วโดยไม่ติดคุกติดตารางนี่แหละทำกันเยอะนัก ทำกันมากมายนัก เพราะเอาเกณฑ์ติดคุกติดตารางมาเป็นใหญ่ ทำไมติดคุกติดตารางทำตามอำเภอใจได้เธอ ไม่เสียหาย ใช่ ไม่เสียหายสำหรับปัจจุบันชาติ แต่เสียหายใหญ่หลวงเลย หลังจากแกตากตายทำลายขันไปแล้วนี่ แกจะได้สมบัติที่ไม่ดี นรกสมบัติเนี่ยเขาไม่ยินดีกัน เดรัจฉานสมบัติเขาไม่ปรารถนากัน เปรตสมบัติอสุรกายสมบัติ ต้องการบุญต้องการกุศลอย่างยิ่งแต่ทำเองก็ไม่ได้ รอ หรือว่ามีความหวังอยู่กับญาติที่เป็นมนุษย์อยู่ จะระลึกนึกถึงเราแล้วทำให้ มันก็ไม่เชิญไม่ค่อยมีเวลาจะมานึกถึงเราด้วย เพราะงานการก็มีอยู่ของเขาเงี้ย หวังพึ่งกันก็เลยบางทีมันก็พึ่งไม่ได้ เป็นๆอยู่ยังเห็นเลยว่ามันลืมนู่นลืมนี่ แล้วถ้าฉันตายไปแล้วมันจะไม่ลืมนึกถึงฉันได้ยังไง นะ อันนี้เกิดขึ้นจากสติที่จะต้องฝึก ต้องอยู่ในสถานที่ที่เขามีการอบรมสั่งสอนชนิดนี้กันอยู่เนืองๆนั่นแหละ ไม่งั้นเราไม่ได้ดีหรอก ไม่ได้ดีอ่ะ มันจะขาดสติ ไม่เคย คิดไม่เคยนึกในแง่นี้มุมนี้มันคิดแต่ในแง่อื่นมุมอื่นซึ่งเป็นมุมของกิเลสเป็นมุมของบาป เป็นมุมของตัณหาราคะไป ที่คิดอยู่ทั้งวันเนี่ยก็มีความคิดอะไรคิดทั้งวันคิดทั้งวันนั้นจะหมกมุ่นอยู่แต่ในกามคุณห้า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ผัสสะทั้งหลาย เป็นงั้น เรานึกว่าโอ้นะ ตัวเราเองเราจะคิดอะไร ยังไงก็ได้เป็นอิสระไม่ได้ ถ้าเรารู้จักได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าเราจะรู้เลยว่าหลายอย่างเลยเราคิดไม่เป็น คิดตามอำเภอใจนี่แหละ มันเป็นการคิดแต่จะหมกมุ่น ขุ่นมัวอยู่ในโลภโกรธหลง คิดโลภอยากได้นนได้นี่อยู่ตลอด คิดโกรธโกรธคนนั้นคนนี้อยู่ตลอดอาฆาตพยาบาทจองเวร แม้กระทั่งเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกร่วมยุคสมัยด้วยกัน ไอ้คนหน้าตาอย่างนี้คือศัตรู คนหน้าตาอย่างนี้เท่านั้นคือมิตร ผลที่สุดแล้วคน หกพัน ล้านนี่เป็นมิตรอยู่ สี่ห้า คนในครัวเรือนแค่นั้นแหละ นอกนั้นศัตรูหมด ฉันไม่ไว้ใจใครนี่แหละเห็นไหม ส่วนใหญ่จะคิดกันอย่างนี้ รู้หน้าไม่รู้ใจอะไรก็ไม่รู้นะโอ้โหสุภาษิตเหล่านี้แหละพาล่วงนรกอบายภูมิทั้งนั้นเลย เออ เพราะการคิดอย่างนั้นมันใจแคบ ใจกว้างคืออะไรเอออย่างดีก็เป็นกลางนะเอ๊ะนั่นใครอะใครก็ไม่รู้ เกลียดไหมชอบไหม จะชอบก็ไม่ได้เพราะไม่รู้ จะเกลียดก็ไม่ได้เพราะไม่รู้ เออ ก็รู้แต่ว่าคนด้วยกันก็จบเออไอ้อย่างนี้เป็นกลางว่ะ ไม่เสียหาย มันเจอใครๆเห็นใครๆจะรู้จักก็ดีไม่รู้จักก็ดีกลางเข้าไว้เนอะ ไอ้ที่รู้จักแล้ว ก็ต้องเป็นกลางนะ เออคนนี้แหละที่เขาขึ้นชื่อลือชาว่าเป็นคนเกเรประจำหมู่บ้าน ประจำประเทศไทย เราได้เจอแล้วขณะนี้ทำไมกับมันเหรอเป็นกลางไว้อย่าไปตั้งอคติ เผลอๆมันเลิกทำชั่วไปเมื่อนาทีที่แล้วชั่วโมงที่แล้วแล้วก็ได้ <laughs> นะถ้าไปอคติ ตั้งคติที่ไม่ดีเอาไว้ เราก็จะขุ่นมัว ขุ่นมัวยังไงอะ เอ้ารู้ว่ามันเป็นมหาโจรนะ ก็ต้องคอยระวังมันมันนั่งตรงไหนมันเดินไปตรงไหนคอยเหลียวคอยเหลือบดูตลอดนะ นะ นั่งไม่เป็นสุขเลยดิ แล้วถ้าทำจิตเป็นกลางบอกเออมึงก็คนกูก็คนเนาะ แต่คนต้องอยู่เนอะอย่าเบียดเบียนกันนะ นึกอย่างนี้ในจิตในใจมันก็สงบได้เป็นสุขได้ โลกต่างกว้างขวาง อ่า ต่างคนต่างอยู่นะแกจะอยู่มุมไหนสะดวกแกก็อยู่ไป ฉันเกิดมาร่วมยุคร่วมสมัยร่วมโลกใบเดียวกับแก เออ ฉันก็อยู่ของฉันไป อืม แกไม่จำเป็นแล้วจะต้องมาเกลียดฉัน ไม่จำเป็นจะต้องมารักมาสรรเสริญฉัน เดี๋ยวฉันก็ตายแล้ว เนี่ยนะเออคิดอย่างเงี้ยคิดเป็นกลาง ไม่ได้คิดที่จะมาสร้างชื่อเสียงในยุคในสมัยที่ตัวเองเกิดแล้ว เพราะรู้ว่ามันสมมติ ตายไปเขาก็ลืมหมดแล้ว เออ คนที่ใหญ่โตโด่งดังกับเราอีกตั้งเยอะแยะ บนโลกใบเนี่ยตายไปหมดแล้ว จักรพรรดิ ผู้ยิ่งใหญ่ คือกษัตริย์ทั้งหลายทั้งปวงของแต่ละประเทศทั่วโลก ถึงเวลากำหนดอายุขัยไปหมดแล้วถามชื่อขึ้นมาไม่มีใครจำได้ นอกจากคนที่จะท่องเอาไว้ เพื่อจะสอนจะบอกคนอื่นนะนักประวัติศาสตร์เนี่ยครูสอนประวัติศาสตร์เนี่ยต้องจำชื่อได้กษัตริย์สมัยสุโขทัยใครบ้าง โอ้ยก็ต้องท่องแทบแยกว่าจะจำได้ เออ นั่นแหละ นั่นแสดงว่าไงต้องท่องแทบแย่นี่แปลว่าโอ้โหทำไมงั้นมันก็ลืมไปหมดแล้ว ทั้งที่ว่ายุคนั้นสมัยนั้นกษัตริย์พระองค์นั้นนั้นยิ่งใหญ่ในยุคในสมัยมาก แต่มันก็ดับไป ไอ้การจดการจำต่างๆทั้งหลาย ของยุคของสมัยมันก็จะมีเรื่องมาให้จดให้จำอยู่ตลอดแหละ นั่นจะไปยึดตรงนี้ไม่ได้ จะไปติดอยู่ตรงนี้ไม่ได้ นะอันนี้นะ ก็เลยเออ ใช้ชีวิต โดยไม่มีอคติกับใครๆ รู้จักบุญคุณในทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนร่วมโลก พืชผักร่วมโลก ขอบใจเนอะแกนะไม่ได้เรียนหนังสือเลย พวกแกนี่จะต้องถูกมนุษย์ดูถูกว่าโง่เง่าด้วย คือเดรัจฉานทั้งหลาย เท้าก็ไม่มี มือก็ไม่มีไปด้วยหางด้วยครีบ อาศัยอยู่ในน้ำ กินสาหร่ายแพลงก์ตอน เชื้อโรคตัวเล็กๆเป็นอาหาร แต่โอ้โหเธอเอ้ย มนุษย์เป็นหนี้บุญคุณของเธอนะ ซากศพของเธอทั้งหลายเมื่อเธอตายนี่ มนุษย์นี่แหละเอามาหล่อเลี้ยงเป็นแคลเซียม เป็นโพแทสเซียม เป็นโปรตีน บำรุงสายตามนุษย์ บำรุงตับไตไส้พุงของมนุษย์ จากไอ้แพลงก์ตอนที่เราดูถูกจากสาหร่ายทะเลที่เราดูถูก จากสัตว์ที่ไม่มือไม่ไม่มีมือมีเท้าที่เราดูถูก มาหล่อเลี้ยงกายของผู้ดูถูกอยู่เนี่ย ฉันนี่จะเนรคุณไหมเนี่ยเนาะ เออ อย่างนี้แหละ เขาเรียกว่ามีสติมีปัญญาที่จะรู้บุญคุณของสรรพสิ่งทั้งหลาย ก็จะไม่เย่อหยิ่งจะไม่จองหองจะไม่ถือตนจะไม่มีมานะจะไม่ดูถูกใครๆ ในเมื่อไม่ดูถูกแม้กระทั่งเดรัจฉานมันจะดูถูกมนุษย์ได้ยังไง เออ ก็จะต้องให้เกียรติมนุษย์ทั้งหลายด้วยกัน จะด่าเขาโอ้ เชื่อแท้แน่เลยเขาก็มีคนรักนะ เออไปด่าพ่อด่าแม่ด่าพี่ด่าน้องด่าญาติของเขา พ่อแม่พี่น้องญาติของเขา ได้ยินได้ทราบ เขาก็คงจะตำหนิเรา ไปด่าคนที่เขารักที่เขาเคารพ ทุกคนที่เราเรากำลังจะเกลียดนั่นแหละ ทุกคนที่เรากำลังจะดูถูกนั่นแหละ ล้วนแต่เป็นที่สรรเสริญของญาติเขา อืมก็เลยเออเฉยเหอะ วิธีการคิดพระพุทธเจ้าสอนให้คิดอย่างนี้ อย่ามีอคติไว้ในใจ อะแปลว่าไม่ คติแปลว่าทางไป อย่ามีทางไปที่ไม่ดีนะไม่คือไม่ดี ไม่ทำ เออ ไม่ทำในทางที่มันจะทำไปให้สู่ บาปสู่ความไม่ดี นะ อันนี้เป็น หัวใจของคนปฏิบัติธรรมของคนรู้ธรรมะ ของคนที่มีวิชาจะต้องคิดอย่างนี้ นั้นเรามารู้จัก ศาสนาพุทธ เพื่อจะเอาประโยชน์จากศาสนาพุทธคือคำสอนนี่แหละ ประโยชน์ของศาสนาพุทธคือตรงนี้เลย คือคำสอนเพื่อจะเอามาแก้ไขสิ่งผิด ให้กับเราเอง เหตุที่มานับถือจะต้องรู้จัก เป้าหมายหรือว่าจุดสำคัญที่แท้จริงแห่งการมานับถือนะ เออ มันบอกเหตุที่เขามานับถือเพราะเขาชอบใจในคำสอน ที่ถูกตรง เป็นคำสอนที่ สอนให้ทำดี ให้ทำถูกต้อง ผลแห่งการทำดีทำถูกต้องจะนิพพาน จะสงบเย็น จะไม่มีความทุกข์มาเบียดเบียน ถ้าเราทำตามที่ท่านสอนได้ คืออันนี้ เอาละ นิมนต์เชิญไปพิจารณา ตามลำดับศีลด้วยอาการอันสำรวม สืบต่อไป คืนนี้ ทุ่มครึ่ง ฟังธรรมกรรมฐาน รับพระใหม่นะ มีพระใหม่บวช เข้ามา ช่วง สงกรานต์นะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ